ครับสวัสดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี จากแป้งมุสกุสุคนสู่หมองสู่บอลพบพ่อกันก็พี่น้องครับซ่องเบาผู้ไทย กำลังแห่เคยพี่น้อง ชาวจอยเนี่ยเราเอาไม้ออกเขาจะเอาไม้ตันละชาวจอยเราเอาออกแล้ว
เออเจ้าจอยเราเอาออกนะ เจ้าจอยก็เอาไม้ออก
ก็จะเอาไม้ตัน กำลังแห่เคยพี่น้อง
งานเจ้าจอยเห็นแล้วเด้อ เจ้าจอยเห็นแล้วเด้อวัน เออ
ใส่เจ้าบ่าวใส่แว่นนะบ่โอ้ย
แม่น
กำลังแห่เคยมาพี่น้อง มีแต่นักข่าวบ่
ราคาเต็มอยู่ติ
อืม
ย่างนะใส่
มามาน้ำเคยน่ะเบิดงัวตัวหนึ่งบ่แล้ว
ฮะ
จักแล้วเฮ้ย
ทางจะข่อยมาน่ะ
ก็แล้วแต่เข้าเจ้าและเข้าเจ้าบ่ลาดเฮ้ย
คืนนี้แม่นบ่ คืนนี้ล่ะ คืนนี้ประตูหน้าบ้านนี่
ตัวนี้ อันนี้ได้เห็ดยังบ่
ใส่
อันนี้นะ
บ่ได้เฮ็ดอีหยังแล้ว
เอ้าบ่ได้คนบ่ได้เข้าบ่
เอ้า ฟาร์มได้สาบ่จักแล้ว
อือ ปกติมันบ่
บ่แล้วเพิ่นพาขึ้นหันบ่ฟาร์มเขาจะเอามาพักซื่อๆเออให้มีฟาร์มเออบ่ต้องมานั่งก็ได้เออ
เออมาพักไว้ซื่อ ความหมายนะพักไว้ซื่อ เอ อ
อืม หามาลัดจะบ่าวทางนี้พี่น้อง จะบ่าวใส่แว่นตาดำใช่เนาะ
เออ
โอ้ขอเลยมืองาม
ไม่ใช่ค่ะโฮดเอาแม่เออ
ขาโหดเอาได้ไหม ถามหาขาโหดได้บ่ได้ธรรมดาได้นี่นะ โอ้ยกล้องข่อยคือดำหน้าเจ้าบ่าวก็เลยมือตื้อๆอยู่บัดนี้นะ
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
บ่อยคืนนี้ก็บ่ได้บุละสองซอง
บ่ได้คนละซอง
แม่ คนจูงบ่ได้คนจูงบ่ได้บ่ได้จูงได้บ่
กระตาดิ
กระตา
บ่ห่วงเลยกระตาเนาะห่วงแต่ซองเนาะ ว่าวลินเด้อ ผ่าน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 
คันบ่ได้ซองเราบ่ให้ข่าวเนาะบ้านอันนี้
เออ
บ้านอันนี้ไผเป็นแนวนี้เนาะ
บ่กระตาบ่ห่วงเลย
บ้านอันนี้ไผเป็นแนวนี้
เอา เอาว่าจะสาวสิบ่แล่นบ่เนี่ยนี่นี่ เอา โอ้ยจะสาวกับจะบ่าวคือสมกันได้นี่นะบ่ เอานี่ มาเบิ่งเด้อจะสาวกับจะบ่าวน่ะสมกันขนาด
บ่พอถอดแล้วบ่แว่นนั่นอุ้ยบ่ถอดจักเทื่อเฮ้ย
คือฝนสิตก
แม่เลย
สบายดี เออใส่ก็ไว้
เอาไปใส่ขาเนาะ เจ้าบ่าวเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย เออ
แขกในงาน
พี่น้อง
อุ้ยให้
เหลืองมาเลย
ปิดเขาอีกจักหน่อยก็ได้ไหมทวันบ่ตัวนั้นนั่นปิดตัวนั้นมาจักหน่อย
เมียน่ะให้เฮาสิตีแล้วเฮาสิตื้มตื้มสองมือเลยสองมือเอามา
จะซับปลอมจะบอกปลอมบ่มีเลย
มีเด้อเจ้าบ่าวปลอมพี่น้อง
มีแต่แท้
ว่าเห็นได้ต่อบัดนี้
เอาออกว่าบัดนี้ข้าวใหญ่เขาก่อนเลย เอ้า เขามาเต็มห้องก็มีไผหูพี่น้องเลย
อยากจะได้
เหมาะสมกันเนาะ สมกันคือเจ้าอันกิ่งทอง ใบหยก
เข้าโคมกันโลดมาสัก
อ้าว
มองมันจบโลด
ส่งตู้เขาห่อบ่เขาบ่ห่อพากันนั่งอยู่บ่
บ่แม่นเอาตัวไหนบอกมาสิ
อีร้อยลี่ ลี่
ห้ามให้แพ้เขา ห้ามให้แพ้เขา
เตรียมแคป
กอดน้ำเดือดหอมนะ
หนึ่งสองสามอ้าว
วันวันเอาตัวนั้นออกอีกมันมืดหน้าต่างมันเออ
กอดหอมเอา น้ำน้ำยอมแพ้ตินะ บ่ทันได้แล้ววิธี บ่ทันได้แล้ววิธีสั่งมีสติ๊กติดแหละ
เจ้าบ่าวหอมเลย นี่แหละสองมือเกียรติผู้หญิงก่อนเออเสียสละผู้ชาย
ให้ผัวแพงกินก่อนแล้วว่า
เอาแล้ว บริกินเลย
ผัวกินเบิดแล้วเมียก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
กะขั้นบัดเฮาน่ะต้องให้เมียแพงกินก่อนได้ บัวบัวขั้นเฮาน่ะต้องให้เมียแพงกินก่อนได้อัน
เฮ้ยบ่วงนะบริการติ
เอาไว้ทั้งหัวพี่
บ่วงก็ได้เข้ากัด กะกัดตัว
อาการกับการสู้อ่ะ
กระทำเขาว่าแข็งอ่อน
กัดกัด
กัดแล้วนะ
แพงเบาหรืออ่อน
บ่ได้ก็อ่อนนะเนาะ
เออเอามาสิไปถามหมู่กันตอนเขาถามเจ้าของเนี่ยเจ้าของตอบ
สองสามปีแล้วมันก็เลยได้
มาแล้ว
เอ้ย
ร้อยนอนขาเข้าในห้องพี่
นอนถ่าย
นอนได้
เกินไปเฮากัน
เรื่องพี่น้อง ท่านผู้ชม ตากล้องนี่เนี่ย กับทางนั้นก็มีคือกันพี่น้อง แสงสะท้อนเนี่ยจังหน่อยพี่น้อง
ในวันที่เก้าเดือนหนึ่งสองพันสองที่เงินของเรานิน คำทองเนาะ หน่วยที่เจ็ดหน่วยลูกบาทสองพันสองเจ็ดได้สู่ของบ่าวสาว เพื่อเอากันเป็นคู่เมีย
งานบทบันทึกเลือดสัญญานะพี่น้องเนาะการ สมรสเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดตามเหตุของประเพณีของเรา เพื่อเป็นคำมั่นสัญญา ของของทั้งสองกำสองฝ่ายเนาะ
อืม แม่นนะ จะไป
ก็จะไปเห็นยังไงนะ
หน้าต่างก็เปิดลมของ
นี่แหละเนี่ยมาจักสิให้ไผเปิด
สามเป็นทันสวง สายบุญ
อ๋อเรื่องแรกยังมีคนอยู่ข้างนอก ตีหนาลูกครับ
เราไปเลยสัก
อันนี้สวงเลย
เรามีหายถึงครับ
ให้อีจ้อย เอาเห็นอีจอยถือ
ซื้อที่เป็นสองสองตาโซ่ ซีรีส์ของไปใส่ซื้อไปเป็น
เพียงอยู่ใส่กรอบเพียง ก็อีจอยมันคือในบนคักใช่ไหม
เล่นหมอง
อยู่บ้านมันมีกี่ มีกี่ พี่น้องไป การใส่ใส่ขัน เอาทรายอะไรกัน พี่น้อง แปดโมง ตอนนี้สิบโมง
แบกแบกแบก บ่จักบ่จัก
งานนี้ไป
เฮ้มาเก็บได้ก็ได้
อืม อืม เริ่ม
แล้วตกแต่งพระเก่าพระคนมาเจ้า ผัวผัวเมียกันทั้งสองนี่แหละ เจ้าอยู่ดีมีแห้งหมันยืนอันใดอันใดกับความเจ็บบ่ให้ได้ความหายบ่ให้มีมีแต่ความทุกข์ความสบายเป็นหนึ่งเมื่อหนา ให้หมู่เจ้ารุ่งเรืองเจริญเมื่อหนาต่อไปให้มี ทุกข์มียากบ่มีลำบากกำใดให้อยู่ดีมีแห้งมาสาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรียนแรกแล้ว
กำลังเป็นสู่ พาควันนะพี่น้อง
นางเทียนหัวคิว
นะ
เทียนดอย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 
แต่มันก็ปวดแขนลงเนาะ
ปากตาน้ำอย่าไปจึ้ง
<laughs>
เฮ้ย
เป็นสุภาพสุดาเด้อ แบบ ให้ อดเอา คือกับกูนี่แหละ
บอกคือนั่นน่ะก็เท่าได้บ่เห็นเพิ่นนี่ได้
วันนี้จะเป็นผู้ใหญ่เด้อมา
อ่ะเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ
ผูกก็ซื้อหมูสู้นี่
คนละสองสามพันก็ว่าไป
เราเป็นพ่อเป็นแม่เด้อ
ปลูกย่างปลูกมา
ผูกยับขึ้นเรื่อยๆ ต้องผูกยับลง เขามีติดขึ้นเพิ่น ลง
มี ห้ามล้ม ห้ามยังอีกหมอสื่อยกพาควันเข้าพี่น้อง ฝ่ายยิงอันนี้ฝ่ายยิง เหลือแต่ฝ่ายซ้ายพี่น้องใส่แว่นตาข้างในอีก หมอสื่อ <laughs> บ่ได้เมาวะนะ ระวังเด้อ ระวังล้มเด้ ล้ม ล้มแท้ๆบ่
โอ้ยบาดนี้แล้ว หมูสิเสียน่ะ
เสียหมูเลยเนาะ ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ตัวเราเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี